โอ้โห ไม่อยากจะพูดเลยนะครับว่า เหนื่อยมากๆ กว่าจะเสร็จก็ตกไป หกวัน หกวันครึ่งนะครับ หกวัน เกือบเจ็ดวันนะครับ แต่ผลที่ได้มันคุ้มราคามากเลยครับ เพื่อนๆ มันคุ้มมากจริงๆเลย ปีนี้ได้ผลกำไรคุ้มมากๆ เพราะว่าได้ข้าวเยอะครับ เพราะว่าปีนี้ข้าวสวยมาก แล้วก็นาที่อยู่แถวๆรอบข้างเนี่ยยิ่งสวยกว่านาผมอีก ผมเลยแบบดีใจมากๆเลย มันก็เลยหายเหนื่อยไปเลยอะครับ ผมขอเป็นกำลังใจให้คนที่ทำนานะครับ รวมถึงทำสวน ทำประมง ทำไร่นะครับผม ขอเป็นกำลังใจให้ พอได้มาทำเองแล้วเหนื่อย รู้สึกว่าเหนื่อย แล้วมีพี่ป้าน้าอานะครับ เอาผลไม้มาให้กินด้วยครับ ดูสิมันคืออะไร ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน และแล้วนะครับ ผลงานที่ได้ก็ออกมาแล้วครับ จะมีข้าวเจ้าแล้วก็ข้าวเหนียวนะครับ รวมๆกันแล้วก็ได้พัน พันนิดๆครับ พัน พันกว่า พันกว่ามัด ยังไงฝากติดตามทุกช่องทางด้วยนะครับ